สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนาฬิกา CASIO นะครับ รุ่นที่มีการปลอมอย่างมากมายนะครับ วันนี้เราจะเอาตัวอย่างมาทุกท่านได้ชมกันถึง 4 รุ่นเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับกี่รุ่นดีเนี่ยประมาณ 5 รุ่นนะครับ ประมาณ 5 รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะที่มีปลอมกันเยอะมากเลยนะครับนี่นะครับ CASIO Edifice นะเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ รูปแบบของเขาก็คือจะมีเข็มเล็กอยู่ 3 วงนะ ด้านข้างและด้านล่างนะ สำหรับเข็มตัวนี้นะจะเป็นเข็มสำหรับเข็มหลอกเข็มหลอกหมายความว่ายังไง นั่นก็คือ ใช้งานไม่ได้จริงนะเป็นโลหะแปะไว้เฉยๆนะ สายนะครับเป็นสายโลหะ นะสายก็ถือว่า ข้อพับดีพอสมควรนะ แต่สายก็เป็นสายเหล็ก ไม่ใช่สายสแตนเลสนะเป็นสนิมนะครับมาดูที่ฝาหลังนะ อันนี้นะครับจะดูง่ายนิดนึงเนาะเห็นไหม CASIO number 2110 นะครับตัวนี้เป็นตัวก๊อปนะครับอันนี้ก็ปลอมกันเยอะ อันนี้ตัวที่2นะครับ เหมือนเดิมครับ CASIO Edifice เหมือนเดิมนะเข็มวง นะครับก็เป็นเข็มหลอกเหมือนเดิมนะ อันนี้นะครับ ฝาหลังก็ มีแค่คำว่า CASIO นะครับ number ก็ 2110 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกเนาะ ปลอมกันเยอะมากนะ ตัวต่อมานะครับ อันนี้จะเริ่มดูยากขึ้นมาละนะ อันนี้นะครับก็คือ CASIO นะเขาจะเป็นแค่บอกเวลาอย่างเดียวนะ สายก็เป็นสายโลหะ สีทองกระจกจริงนะ อย่างพวกกระจกจริงนี้นะครับเคยเห็นโฆษณาตามทีวีไหมที่เขาเอาสว่านมาเจาะ จริงๆมันนาฬิกาอะไรที่เป็นกระจกมันก็ไม่มีอะไรเจาะได้นะครับของก๊อปก็เจาะไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมครับ2110 CASIO ก๊อปแน่นอนครับ ฝาหลังก็ใช้เลเซอร์ยิงเนาะ สายก็เป็นสายเหล็กนะครับถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเขาจะมีความคม อันนี้ก็ใกล้เคียงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวต่อมา อันนี้นะ CASIO เหมือนกันนะครับแต่มีวันที่ด้วยนะเห็นไหม ตัวนี้ก็ก๊อปนะครับวันที่ใช้งานได้จริงเนาะ อันนี้ที่เอาให้ดูมาทั้งหมดนี่ก็เป็นนาฬิกาผู้หญิงนะครับ วันที่ก็สามารถใช้งานได้จริงเห็นไหม สายก็เป็นเกรดเดิมนะครับ เกรดเขาจะไม่หนีกันเนาะ เขาจะปั๊มว่า CASIO Edifice นะครับ มี number ด้วยนะ 8123 นะครับ ตัวนี้ก็ก๊อป ถ้าใครมีอยู่ที่บ้านก็ลองไปหยิบมาดูนะครับ ถ้าเป็น ตามที่แอดมินเอามารีวิวนี่ก็คือเป็นของก๊อปแน่นอนนะครับ ของผู้หญิงเช่นเดิมนะ อันนี้ตัวต่อมานะครับ ของแท้ก็มีนะ ของแท้เขาจะเป็นทองเหลืองชุบนะครับ เหมือนเดิมครับเขาใช้เลเซอร์ยิงบางๆที่ฝาหลังเนาะ จะ ไม่คมชัดเหมือนของแท้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นก๊อปนะครับ ใครมีก็ลองเอามาเปรียบเทียบดูนะ ตัวต่อมานะ ตัวนี้เป็นของผู้ชายตัวใหญ่นะครับ CASIO เนาะ Water Resistant ว่างั้น กันน้ำ 50 เมตรเลยทีเดียว Japan Move นะครับ ที่เขาพิมพ์ด้านล่างเห็นไหมตรงที่โป้ง ความหมายก็คือ Japan Move นี่ก็คือเครื่องญี่ปุ่นนะ แต่ตัวนี้เป็นตัวก๊อปก็คงใช้เครื่องจีนนะครับ วันที่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดู พวกของก๊อปพวกนี้นะครับ เกรดเขาก็คือจะใช้ตะกั่วนะครับ ในการทำตัวเรือน ตะกั่วหมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาเราใส่ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะผุนะครับ เป็นเม็ดเป็นสิวขึ้นมานะครับ เต็มนะครับ แล้วก็บางท่านก็แพ้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ข้อพับจะสู้ตัวเล็กไม่ได้นะ จะหยาบกว่านิดนึง สิ่งที่มันเหมือนกันของนาฬิกาเกรดพวกนี้นะครับ นั่นก็คือ เห็นไหมครับ เขาจะใช้เลเซอร์ยิงฝาหลังบางๆนะ บางเป็นจุดๆ ถ้าเราใช้กล้องส่องนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่าไอ้ตัวหนังสือ CASIO เนี่ย มันจะเป็นจุดๆๆๆนะครับ ก็คือใช้ CASIO เขาใช้ไอ้เลเซอร์ยิงเนาะ อันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับว่า ตอนนี้ CASIO เนี่ยมีก๊อปเกือบทุกรุ่นนะครับ เผลอๆนี่มีเยอะกว่าของจริงด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบเกี่ยวกับเรื่องนาฬิกา นะ หรือว่าอยากได้นาฬิกาเอาไปใช้ไปใส่ไปขายนะครับ แอดมินก็มีร้านอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ โซน โรงอาหารนะ นวมินทร์ 72 ขายอยู่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ลองแวะมาชมกันได้เนาะ มีทั้งของแท้ของเทียมมาให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะ จะซื้อไปใช้ซื้อไปขาย ก็ได้ราคาไม่แพงนะครับ สนใจก็แวะมาคุยกันได้นะ วันนี้สาระเร็ว channel ก็ ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน สวัสดีทุกท่าน